บุคลิกลักษณะและอุปนิสัยคนเกิดวันพฤหัสบดี รูปร่างสมส่วนภูมิฐานหรือสูงใหญ่ใบหน้ารูปไข่ หน้าผากกว้าง ผิวพรรณดี สีขาวสะอาด บุคลิกเป็นผู้ใหญ่ใจดี น่าเคารพนับถือ เป็นที่ปรึกษาที่ดี พูดจามีหลักการและเหตุผล ชอบวิจารณ์และชอบสั่งสอน แนะนำตักเตือน บางครั้งออกจะดูจู้จี้ขี้บ่น แต่เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาสูง รักความยุติธรรม ชอบศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นคนแก่เรียน ชอบเสาะแสวงหาคำตอบ และเหตุผลในเรื่องที่ตนสนใจ ชอบเดินทางและใช้ชีวิตสันโดษ รักความสงบ รักความยุติธรรม เคร่งครัดในศีลธรรมและขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีแบบดั้งเดิม มีสติปัญญาแก่กล้า สามารถคาดเดาเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างแม่นยำ มีญาณสัมผัสที่ดี สามารถเรียนรู้และเข้าใจในเนื้อหาวิชา ความรู้ และศาสตร์ต่างๆได้อย่างลึกซึ้งกว้างขวาง มีทัศนะที่กว้างไกลลึกซึ้ง การงานและอาชีพ เนื่องจากเป็นผู้รอบรู้และสนใจในการศึกษาหาความรู้ในด้านต่างๆมากมาย ทำให้มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดและมากไปด้วยประสบการณ์ ดังนั้นอาชีพที่เหมาะสมจึงควรเกี่ยวข้องกับการศึกษาค้นคว้า การทดลองงานทางด้านวิชาการ ศิลปะและวิชาชีพต่างๆ เช่น ครูบาอาจารย์ นักวิชาการ แพทย์ ผู้พิพากษา นักกฎหมาย ที่ปรึกษา นักเศรษฐศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ งานศิลปะแขนงต่างๆ เช่น จิตรกร งานปั้น ช่างสิบหมู่ ครูดนตรีและนาฏศิลป์ และยังหมายรวมถึงนักปราชญ์ ราชบัณฑิต นักบวช นักโหราศาสตร์ แพทย์แผนไทยและแผนปัจจุบันเป็นต้น การเงิน แหล่งที่มาของเงินส่วนใหญ่จะมาจากวิชาชีพ และการใช้ความรู้ความสามารถของตนเป็นหลักจะได้เงินเดือนตามระบบที่เป็นลำดับขั้นบันได นับจากขั้นเริ่มต้นจนถึงขั้นสูงสุด จึงมีรายได้ที่แน่นอนสม่ำเสมอ ไม่ค่อยมีโชคลาภด้านอื่นๆ ยกเว้นการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจการเกษตร รวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาหรือมีความเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ ก็สามารถสร้างรายได้ที่ดีอีกทางหนึ่ง แต่ควรให้ความสำคัญกับการจัดการด้านการเงินให้เป็นระบบเพื่ออนาคตในบั้นปลายชีวิตที่สุขสบายและมั่นคง ความรักและคู่ครอง ความรักของคุณเป็นเรื่องของความพร้อมและความเหมาะสมทั้งทางด้านฐานะและทัศนคติโดยเฉพาะวิถีการดำรงชีวิต การงาน การเงินและขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งมีข้อแม้และกฎเงื่อนไขมากมายที่จะต้องคิดและพิจารณาให้มั่นใจเสียก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานหรือมีชีวิตคู่ จึงแต่งงานช้าหรือมีอายุมากแล้ว ไม่ก็อาจมีพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ แนะนำให้รู้จักและแต่งงานกันในที่สุด ดังนั้นจึงมีบ่อยครั้งที่อาจจะแต่งงานเพราะความเหมาะสมโดยไม่ได้รักกันเลยก็มี นอกจากนี้มีโอกาสที่จะพบรักกับชาวต่างชาติต่างศาสนาหรือรู้จักกันในที่ทำงาน อีกทั้งยังมีไม่น้อยที่ตัดสินใจครองคู่อยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิตก็มีมากมายเช่นเดียวกัน สุขภาพ ระบบการหมุนเวียนของเลือดในร่างกายไม่ปกติ อาจทำให้เป็นโรคเหน็บชา เกล็ดเลือดแข็งตัวช้า รวมถึงโรคความดัน และโรคเครียดวิตกกังวล ซึ่งอาจส่งผลในระยะยาว กลายเป็นผู้ป่วยโรคจิต โรคซึมเศร้า หรือมีอาการประสาทได้ เพราะจะไม่พอใจในสิ่งต่างๆรอบข้าง และดูอะไรๆก็ขวางหูขวางตาไปหมด ทางที่ดีไม่ควรคิดมากหรือจมปักอยู่กับความทุกข์และปัญหาต่างๆ ในชีวิต ควรรู้จักปล่อยวางในเรื่องไร้สาระ หรือเรื่องไม่เป็นเรื่องลงบ้างก็จะดี สรุป บุคคลที่เกิดวันพฤหัสบดี ส่วนมากกำลังตัดสินใจที่จะต้องหลีกหนีและปลีกตัวออกจากสังคมภายนอก เพื่อหันมาเก็บตัวและใช้เวลาอยู่ตัวคนเดียวตามลำพังอย่างโดดเดี่ยว เพื่อค้นหาและทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา และนำมาใช้เป็นบทเรียนในการใช้ชีวิตในอนาคตที่เหลืออยู่ โดยมีแนวโน้มที่จะมีโลกอุดมคติแบบปัจเจกชน ที่รักสงบใช้ชีวิตสันโดษสมถะ และมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง นอกจากนี้ยังหมายถึง การสละและละวางความต้องการในทางโลกหรือโลกียะ เพื่อค้นหาสัจธรรมของชีวิตด้วยการออกบวชหรือการปฏิบัติธรรม เพื่อให้บรรลุและหลุดพ้นจากกิเลสและตัณหาต่างๆ ได้อย่างเข้าใจและเข้าถึงโลกุตตรธรรม อันเป็นธรรมเพื่อการหลุดพ้นจากวัฏสงสารอย่างแท้จริงอีกประการหนึ่ง ขอบคุณครับ